ความสัมพันธ์ที่สนิทสนมของบอสโจ หัวหน้าหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่แฟนๆ ต่างเรียกว่า พ่อลูกคู่บุญ เพราะพวกเขาทั้งคู่ส่งเสริมกันและกันเสมอ บอสโจเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหมอลำไอดอลว่า อุ๋งอิ๋งมีส่วนทำให้วงการหมอลำดังขึ้นไปอีก ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตอนนั้นก็คิดได้ว่าต้องปั้นเด็กคนนี้ให้ได้ นับได้ว่า อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเพียงแค่ 8 เดือนกว่าๆ แต่มีชื่อเสียงดังขนาดนี้ด้วยวัยเพียง 17 ปี สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีพ่อโจที่เห็นความสามารถของน้องในวันนั้น และน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วด้วย และในตอนนี้หลังจากที่ค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ปล่อยเพลงดังสองเพลงมาในช่วงระยะเวลาติดๆ กันนั้น ก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ร้องโดยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ร้องโดยโจยมนิน ฟีเจอริ่งโดยเพชรสหรัฐ เรียกได้ว่าสองเพลงนี้ตีคู่สูสีกันมาดังมาก สองพ่อลูกคู่บุญต่างพากันดัง ทั้งสองจึงยินดีซึ่งกันและกัน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักของสองพ่อลูกมากค่ะ และล่าสุด บอสโจได้เล่าสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งพูดกับเขาตอนนั่งบนรถให้ฟังผ่านทางเฟซบุ๊ก ทำเอาแฟนคลับเชียร์กันใหญ่ บอสโจเล่าผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เมื่อคืนนั่งรถกับลูกสาว และน้องอุ๋งอิ๋งก็พูดขึ้นมาว่า พ่อเราร้องเพลงเร็วคู่กันไหม เอาไว้ร้องหน้าเวที และบอสโจก็ได้เขียนอีกว่า แล้วเขาจะไม่ว่าพ่อเกาะลูกดังหรอ บอสโจโพสต์เพียงแค่ 2 วัน แต่มีแฟนคลับต่างกดถูกใจ กดหัวเราะชอบใจในโพสต์นี้ถึง 17,000 กว่าไลค์ และพร้อมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆ มากกว่า 900 กว่าคอมเมนต์ หลังจากบอสโจโพสต์แบบนี้ ทำเอาแฟนๆ อยากเห็นผลงานเพลงคู่ของบอสโจ และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันใหญ่เลย ทำเอาแฟนคลับตื่นเต้นและต่างคอมเมนต์กันใหญ่ และเชียร์ให้บอสโจทำเพลงร้องคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งกันเลย ในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะได้เห็นผลงานเพลงสองพ่อลูกคู่บุญ บอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งทำเพลงคู่กันก็ได้นะคะ